ปลามันหลายตัวไปมันโยนอย่างนี้
เฮ้ย ไอ้ตั้มโทรศัพท์ค่ะ ตัว
อะไร
โทรศัพท์
โทรศัพท์อะไร
โทรศัพท์ไปบน
โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์ค่ะ
โทรศัพท์อะไร
แล้วค่ะจะเอาโทรศัพท์แล้วมึงโยนไปทำไมอ่ะไอ้เหี้ยโทรศัพท์เครื่องเครื่องละตั้งกี่บาท
โทรศัพท์ข้าอยู่นี่ โทรศัพท์อยู่นี่
โทรศัพท์มึง
โทรศัพท์ใครโทรศัพท์แกเหรอ
แล้วมึงกูจะไปงมยังไงอ่ะไอ้เหี้ยน้ำล้นขนาดเนี้ย
โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์กู
พาน้องเข้ามาเอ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 าเครื่องนะครับผม
ใช่
เป็นไงบ้างถูกใจปะ
ถูกใจมากกำหนดรับ รับวันที่เจ็ดได้ก่อนด้วย
เออจริงๆต้องบอกว่ากำหนดแล้ววันที่เจ็ดตุลานะแต่ว่าทาง เอ เอส เขาไวมากเลยนะเออเหมือนเด็กได้ของเล่นเลยนะอันนี้สีอะไรสีดำ
หายไม่สบายได้แหละ
ตอนแรกไม่สบายอยู่ไง
เออตอนนี้เสียงแบบว่าไงว่าไง
เออเอาไอไอนี่สีดำใช่ไหม
สำลักสำลักสีดำ Space Black น้องน่ารักมากเลย
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆอ่านรับเครื่องอยู่ข้างในนะคือนางจองกับศูนย์ เอ เอส ไว้นะจองไว้ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะผมแต่คือวันนี้ศูนย์ เอ เอส ก็โทรบอกมาบอกครับว่าได้เครื่องแล้วต้องบอกก่อนเลยว่าเร็วมากนะผมเร็วอะประมาณอาทิตย์กว่าได้เครื่องแล้วอะใบนัดรับเครื่องมันอยู่ที่วันที่เจ็ดตุลานะผมแต่วันนี้ได้เครื่องเลยคือว่าไวมากนางก็ตอนแรกก็ไม่สบายอยู่นะปวดหัวเจ็บคอเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอได้เครื่องปุ๊บนะโอ้โหหายเป็นไข้มาปิดทิ้งหายสบายดีเสียงไม่พูดชัดแจ๋วใสแจ๋วดีใจเหมือนเด็กอะได้ของเล่นอะเอาดิเออดีใจเหมือนเด็กได้ของเล่นเลยนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะไปทำตามแผนต่อก็คือว่าเดี๋ยวดูดิว่าให้นางแบบว่าดีใจได้เครื่องได้เครื่องโทรศัพท์ใหม่ได้โทรศัพท์ใหม่ได้เล่นไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะทำตามแผนที่วางไว้นะผมว่าผมจะแกล้งนิดนึงขอแกล้งนิดนึงให้โทรศัพท์ใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวขอแกล้งนิดนึงจัดเซอร์ไพรส์ให้นิดนึงนะผมเดี๋ยวไปรอดูว่าผมจะแกล้งยังไงนะครับสัมภาษณ์หน่อยครับได้เครื่องโทรศัพท์ใหม่เป็นไงครับ
ดีใจ
เอวดีใจเสียงตื้นตันจะร้องไห้เลยไง อ่ะแล้วเมื่อกี้บอกได้หายไม่สบายแล้ว
<coughs> นิดหน่อย
ทำไงให้หายได้
ฮะ
ทำไงให้หายได้อีก
โอนเงินมา
ฮะ
โอนเงินมาเพิ่มเลย
เงินเพื่อหายได้ไงค่าต้องไปขายไตอีกแล้วเนี่ย
ค่าได้ขายไตแล้วค่าขายไตมามา
อ๋อถ้าโอนถ้าโอนเงินเพิ่มจะหายไปปิดทิ้งเลยไง
เออหายปุ๊บเลยเสียงจะแบบว่า ฮ่าฮ่าฮ่าอย่างนี้เลยอ่ะ
อ๋อไง อ๋อไง
โอนเงินมาหายเลยอ่ะ
ได้คืบจะเอาศอกก็มึงเนี่ย
ก็ได้อันนี้แล้วก็ต้องได้ตังค์ด้วยสิมันต้องเป็นแบบขวัญถุงไง
อ๋อขันถุงแปะเอาไว้ใส่หลังโทรศัพท์เครื่องใหม่
ใช่ใช่
อ๋อ
ต้องแบบสักหมื่นสองหมื่นเลยนะ
เรื่องเยอะแก
ใช่ไหม
ไหนๆก็นี่ไหมไปทำบุญปล่อยปลาไหม
ทำไมอ่ะ
ทำบุญจะพาไปทำบุญทำบุญปล่อยปลาหน่อยตรงนี้ตรงวัดเนี่ยมีวัดอยู่นะเออทำบุญหน่อยจะได้หายคงหายไข้นะลองไปลองกล้องถ่ายลองกล้องถ่ายวิดีโอใหม่ด้วยนะ
เหรอ ได้ ได้
โอ้ยผมจะพาอันไปปล่อยปลาแต่ว่าฝนมันตก เออก็เลยไม่ได้ไปไปดิก็ไปทำบุญไงไปลองกล้องใหม่ด้วยไปลองถ่ายรูปลองถ่ายวิดีโอเล่นดูได้
นี่คือง่อมไปหมดแล้วนะ
ฮะ ก็ไหนไหนไหนก็คือแบบเราไปลอง test ไงลอง test กล้องลอง test วิดีโอดูอะไรเงี้ยว่าเขาบอกว่ามันถ่ายสวยก็เลยอยากอยากลองจริงๆอยาก test แต่เมื่อวานแหละก็คือฝนมันตกก็เลย
โอ้ฝนตกแล้วแค่ข้าตากฝนปุ๊บข้าก็
เออ
admit ได้เลยเนี่ย
ก็นี่ก็เลยพามาทำบุญด้วยน้อยทำบุญได้ไงปล่อยปงปล่อยปลาปล่อยนกปล่อยตัวอะไรอย่างงี้
ปล่อยกูไปกับน้ำเลยทั้งนั้นนะ
เนี่ยแล้วก็ไปปล่อยปลาปล่อยนกปล่อยปลา ตอนดึกๆก็ปล่อยตัวอะไรเงี้ยโคอะไรเงี้ยเออ
โคอะไรโคโยตี้จริง
เอาเลยเพื่อนตอนนี้เราก็ถึงสถานที่ให้อาหารปลาของเราเรียบร้อยแล้วนะผมที่นี่คือวัดเชิงท่านั่นเองนะผมที่นี่น้ำเยอะมากเลยนะน้ำโคตรเยอะเลย
ใช่ ถ้าถีบแกลงไปปะ
ฮะ
ถีบแกลงไปไหม
เอาปลามันเยอะ
ลองดูดิปลามันจะต่อต่อ
ปลามันปลาเยอะด้วยที่นี่ครับต้องบอกเพื่อนๆถ้าใครเคยมานะครับผมต้องบอกปลาเยอะมากเลยเดี๋ยวตัวไปกดไอ้ตู้เห็นตู้อาหารปลาปะตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวตัวไปกดเห็นตรงนั้นตู้อาหารปลานะที่ที่เขาเดินมาเห็นปะเออนั่นแหละตัวไปกดตู้ไปกดอาหารปลามานะตั้งสองถังแต่เขารอเราเนี่ยโอเครอตรงนี้นะ เอาอะไรเพื่อนๆตอนนี้ผมได้วางแผนให้อันเดินไปซื้ออาหารปลาแล้วผมผมก็เลยมีเซอร์ไพรส์เล็กๆนิดนึงไหนๆก็ได้โทรศัพท์ใหม่มาใช่ไหมผมก็เลย <laughs> มีเจ้านี่มานะผมต้องบอกเลยว่าเจ้าเนี่ยมันเป็นโมเดลโทรศัพท์อ่าก็คือว่า สิบเอ็ด Pro Max นะครับผมก็คือว่ามันจะเล็กๆหน่อยแหละคือมันจะไม่เข้าไม่เท่าโทรศัพท์เครื่องใหม่ของอันหรอกแต่คือว่าถ้าดูเผินๆเนี่ย เผินๆแบบแป๊บๆอย่างเงี้ยก็ไม่ดูไม่รู้แน่นอนนะผมก็เหมือนนึกว่าเป็นโทรศัพท์ใหม่แน่นอนนะคือสีมันตรงกันไงมีเซอร์ไพรส์เล็กๆนิดนึงเดี๋ยวจะดูว่าผมจะเอาเครื่องเนี้ยมาแกล้งอะไรนางแล้วก็ทำอะไรได้นะแล้วก็เราดูคลิปนี้จะฮาแค่ไหนนะคือว่าจะมีคนน้ำตาตกจะมีคนเบลอไหมเพื่อคอยจับสังเกตจับอาการได้เลยครับผมเดี๋ยวไปดูกัน มานางมานางมาแล้วแต่ตัวอาหารปลาเขาล่ะ
นี่ไง
ฮะ สองถังได้เหรอ
คนละถัง
มันน้อยไปว่าเขาอยากให้เยอะอะ
นี่เนี่ยลงไปให้เองแต่เอาตัวเองอะลงไปให้เลย
มาเขาอยากให้เยอะมันสองถังมันน้อยไปปลามันกินไม่อิ่มหรอกแล้วเอามาสองถังนี่มันน้อยจังอะปลามันตั้งเยอะเป็นพันเป็นหมื่นตัว
แล้วจะกินอะไรเยอะแยะอะ
เอ้าลองนึกเวลาแกเวลาแกกินข้าวเดี๋ยวแกกินข้าวไม่อิ่มแกหงุดหงิดปะ
แกไปซื้อมาสี่ร้อยกระสอบหนึ่งก็ให้ยังไม่เท่าแม่น้ำเลยเอาอะไรกิน
เออ เออปลามันก็หงุดหงิดปลามันกินข้าวไม่อิ่มอ่ะดูนี่มันมารอแล้วเนี่ยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้อาหารปลากันเลยไปเดี๋ยวเพื่อนเราให้อาหารปลาดีกว่านะ
รู้
โอ้ถ้าทำบุญก็ทำให้มันไม่อิ่ม โอ้ตัวปลาโคตรเยอะเลยอ่ะ
เยอะดิ
ตัวโยนไปแค่มันไกลๆด้วยเลยเออไกลตัวข้างนอกนอกมันจะได้กินมั่ง
ใจนะ
เออเยอะว่ะ
ไปดูตรงนู้นนะ
อ่าเสียกันล่วงลงไปอุ้ยปลาเยอะจัง
ไปตรงนู้นนะ
อ่ะ ลองไหน โอ้โหโคตรเยอะเลยโอ้โคตรเยอะเลยต่อมาเขาอยากแบ่งให้เขาให้มั่งเนี่ยเขาอยากให้มั่งถ่ายรูปให้เขาหน่อยถ่ายคลิปให้อาหารปลาโทรศัพท์ใหม่เดี๋ยวเขาถ่ายให้ดีกว่าโทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์ตัวอยู่ไหน
อยู่ในย่าม
เอออันนี้มันโทรศัพท์เขาไงมันก็เก่ากว่าเขาแต่เขาอยากได้แบบว่าให้ตัวถ่ายคลิปโทรศัพท์ใหม่เขาด้วยไงเขาอยากได้ถ่ายคลิปไปลง TikTok แบบให้อาหารปลาทำบุญอะไรเงี้ยตัวถ่ายคลิปเขาเลยนะ
แล้วคือ แล้วถ้าเอาเครื่องเขาถ่ายหรือถ่าย
เครื่องเครื่องตัวดีเครื่องตัวเครื่องใหม่กว่าเขาอยากได้ลงคลิปไงโทรศัพท์อยู่ไหนอะแต่เข้าไปเอาไปเองอยู่ไหน
ให้เขาไปเอาก่อน อยู่ในย่าม อยู่ในย่ามผ้าขาวม้า
ยามไงโอเค อยู่ไหนตัวในย่าปะของมาไง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ปลาสวายแก
ไม่ดูก็ลองดิ
แกลองข้างๆหน่อยดิเน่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 สมมติโดดไปอะปลาหนีแล้วป่ะ
ไหนแกลองโยนเยอะดิโอ้
เห็นปะ
เริ่มเลยอ่ะ
เออ เนี่ยโดดลงไปอะ
เออ
มันจะเป็นแพปลาไหม
แต่ข้าให้มั่งตัวแต่ข้าให้มั่งข้าอยากให้มั่ง
นะ
เอ้ยโทรศัพท์ตัว ไอ้ข้าถือไว้ให้ตัวมาถ่ายวิดีโอให้เขาหน่อย
อ่าได้
อู้ปลามาเยอะเลยอ่ะ
เยอะดิ
เออ
แต่ต้องโยนอย่างนี้
โยนไงนะ ไง
เออเดี๋ยวมึงโยนไปไกลๆวันนี้มันใกล้ไป
แต่แกโยนไกลได้แค่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหนหนึ่งสอง
มันปลามันหลายตัวเลยกินไม่กินไม่อิ่มเหรอเนี่ย
มึงจะซื้อให้มันกี่กระสอบล่ะ
ฮะ
จะซื้อให้กี่กระสอบล่ะ
ปลามันหลายตัวไปต้องโยนอย่างนี้
เฮ้ย ไอ้ตั้มโทรศัพท์ ตัว
อะไร
โทรศัพท์
โทรศัพท์อะไร
โทรศัพท์ไปบน
โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์ค่ะ
ไม่ใช่โทรศัพท์ข้าไม่ได้โยนลงไปโทรศัพท์อะไร
แล้วข้าจะเอาโทรศัพท์ยังไง
โทรศัพท์ข้าอยู่นี่โทรศัพท์อยู่นี่ไม่ใช่โทรศัพท์อาหารปลาข้าโยนอาหารปลาลงไป
โยนอาหารปลาอะไรโทรศัพท์กูลอยไปกับน้ำเมื่อกี้โทรศัพท์กู
โทรศัพท์ใคร ครับโทรศัพท์แกโทรศัพท์ใครโทรศัพท์
โทรศัพท์ค่ะแกบอกว่าข้ายืมโทรศัพท์ข้าโทรศัพท์ยืมโทรศัพท์ข้ามาถ่ายวิดีโอว่าแล้วมึงโยนไปทำไมอ่ะไอ้เหี้ยโทรศัพท์เครื่องเครื่องละตั้งกี่บาท
โทรศัพท์ข้าอยู่นี่ โทรศัพท์ข้าอยู่นี่ โทรศัพท์อยู่นี่
โทรศัพท์มึง
โทรศัพท์ใครโทรศัพท์แกเหรอ
แล้วมึงกูจะไปงมยังไงไงไอ้เหี้ยน้ำล้นขนาดเนี้ย
โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์กู
มันกันน้ำไม่ไม่ต้องลง
มันกันน้ำอะไรตั้มมันจะกันน้ำกูจะไปหาโทรศัพท์ไอ้เหี้ยโทรศัพท์
จะไปไหนน้ำมันลึก นะ เดี๋ยวขึ้นมาที่ก่อนนะตน้ำมันลึก
ตั้มโทรศัพท์กูไอ้
น้ำมันลึก
น้ำลึกไงแล้วมึงโยนไปได้ยังไงไอ้เหี้ยแล้วมันจะเจอไหมล่ะ
ไอโฟนมันกันน้ำ
ไอโฟนกันน้ำไอ้ชิบหายมึงจะบ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนฟังอันฟังอะไรก่อนฟังก่อน
ไม่ฟังตั้มเดี๋ยวมันจมไปลึก
ฟังไม่ฟังเลยมันไปก่อนน้ำมันจะลดนะก็ต่อเมื่อแบบน้ำขึ้นน้ำลงนะพระจันทร์ตอนคืนน้ำมันก็ลดตอนใกล้ๆแคลมันก็
น้ำกูไม่ลดถึงตลิ่งชั้นดินหรอกกูมึงปล่อยจมไปลึกแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีจระเข้
จระเข้อะไรไม่มีมีแต่ไอ้หวายเนี่ยตัวตัว
เดี๋ยววะแกขึ้นมาคุยกับข้าก่อน
ไม่คุยอู้
ไอโฟนสี่มันมีนี่รุ่นใหม่ระบบเทคโนโลยีมันฟังฟังฟังตั้มศึกษามามันเป็นเทคโนโลยีสักพักหนึ่งอ่ะพอเครื่องมันบวมน้ำใช่ไหมเครื่องบวมน้ำปุ๊บมันก็จะลอยขึ้นมาเอง
ไม่มี
เทคโนโลยีใหม่
กูจะไปเอา
ไอ้นี่เขาออกแบบมาไอ้เนี่ย
ออกแบบอะไร
ไอ้นี่เขาออกแบบมา
ของแกคนเดียวเลยแล้วข้าจะเอาโทรศัพท์ข้ายังไงอ่ะมันลงไปตั้งตรงนู้นน่ะ
ก็ตั้มบอกแล้วไงเดี๋ยวว่าพอพอมันมันอีเนี่ยใช่ปะอย่างนี้ใช่ไหมพอมันจมลงไปลึกๆใช่ปะลึกๆใช่ปะพอเครื่องพอเครื่องมันอิ่มน้ำอ่ะพอมันกินมันกินน้ำอิ่มเนี่ยแล้วมันก็จะลอยขึ้นมาปุ๊บเราพอจังหวะนั้นอ่ะเราค่อยไป
มึงทฤษฎีไหน
พอพอมันกินน้ำอิ่มมันรอมันบวมใช่ปะบวมน้ำปุ๊บเราค่อยไปงมมันขึ้นมาเราค่อยไปคว้ามันขึ้นมานึกออกปะ
กลับบ้านแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวหรือไม่ก็แป๊บนึงนะอีกประมาณสัก สักกลางคืนน่ะตัวทฤษฎีน้ำขึ้นน้ำลงอ่ะพอประมาณเที่ยงคืนหรือตีห้าอย่างเงี้ย
มึงพูดอยู่นั่นแหละ
ตีห้าอย่างเงี้ยน้ำก็จะลงลงลงไปฮัลโหลหวายหวายเอาโทรศัพท์ให้หน่อยหวาย
หวายหาอะไรหวายก็มีกระเซ่
หวายไม่หน่อย ข้าข้าไม่ได้โยนลงไปมันอยู่ตรงนั้นน่ะข้าไปเก็บมาเองตรงนั้นอ่ะ
ค่ะ โทรศัพท์ค่ะ
โทรศัพท์ใคร
มันต้องมายุ่ง
โทรศัพท์แกอยู่ในน้ำไปแล้วโทรศัพท์แกที่ไหน
อันนี้ไป
อยู่ในของแกอยู่ในน้ำไปแล้ว
ไป
ไหนขอดูที
เฮ้ยไม่เอา
ขอดู ขอดูขอดูโทรศัพท์แกหรือเปล่าขอดูของข้าของแกเนื้อปลดล็อกปลดล็อกได้ปลดล็อกก็ดูก่อนไหน
แน่
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ไม่เอา
เดี๋ยวดูขอดูขอดูเฉย
เอ้ย เฮ้ย
ตลกดีคือเกหายเลย
ไม่ตลกเลย
ไหนโทรศัพท์แกป่ะไหนจริงป่ะไหนดูไหนโชว์ไหนดูไหนดูปลดล็อกโชว์ดิ
โทรศัพท์ค่ะ เนี่ย
แล้วเมื่อกี้คืออะไรเมื่อกี้อะไรหวายไปเก็บมาไอ้หวายไปเก็บมาคืออะไร
บอกไปเก็บโทรศัพท์มา
แกบอกอะไรนะ
รู้หรอกมึงแกล้งกู
รู้ได้ไง
รู้
รู้ได้ไง
รู้
เอ๋รู้ว่าอะไรเมื่อกี้มึงจะวุ่นลงน้ำอยู่เลยข้าบอกแล้วเฮ้ยแต่นี้มันเป็นจริงมันเป็น
กลัวบาปกรรมว่ะ
iPhone สิบสี่อ่ะมันเป็นมันเป็นระบบใหม่ที่มัน
ไม่มี
ฟังนี่มันเป็นระบบใหม่จริงข้าศึกษามาในในใน Google
ไม่มีหรอกมึง
ใน Google อากูบอกมาไม่อากูบอกมาจริงๆบอกว่า iPhone สิบสี่ใช่ปะของสตีฟจิ๊บอะสตีฟจิ๊บ
มันมีแต่สตีฟจ็อบส์
อันนี้หลานมัน <laughs> อันนี้หลานมันมันบอกว่า iPhone สิบสี่ใช่ปะจมน้ำปุ๊บมันจะมีระบบของมันคือซึ่งซึ่งคือระบบ Water Rail Emulgel
โอ้ย
ปุ๊บมันจะจมลงไปใต้น้ำแล้วพอมันอิ่มน้ำหรือไม่อิ่มน้ำหรือบวมน้ำระบบเนี้ยมันจะมันจะเป็นสุญญากาศพยุงปุ๊บโทรศัพท์ลอยขึ้นมา
มั่วตัวว่ะ กระมั่วกระตัวรั่วไปเรื่อย
ไปเปิดดูเลยไป
ไปเปิดเดี๋ยวกูเปิดเลย
ไปเปิดไปในพันทิปในงามวงวานเปิดดูยอก
ไม่มีหรอกไม่รู้ว่าแกแกล้งข้า
จะรู้ได้ไง
รู้ฉลาด
ขนาดได้ไง
ฉลาดข้าแกล้งทำเป็นจะงมโทรศัพท์อย่างนั้นแหละ
เอ๋ถ้ากูไม่ดึงไปมึงลงมาแล้วแหละ
โอ้โหระดับข้า
เอ๋ โอเคครับผมเพื่อน ถ้าชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม
เดี๋ยวรอเลยเครื่องมึงเผลอนะเดี๋ยวเจอกัน
เขาใส่เขาใส่รหัสปลดล็อกไว้
อู้ข้าโยนลงน้ำเลยไม่ต้องมาใส่รอเลยเดี๋ยวรอเผลอ
ไม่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  งั้นผมเพื่อนบ๊ายบายไปแล้วครับผม